มีทองเนี่ยมากถึงประมาณ 61.7% ซึ่งมากเกินครึ่งค่อนโลกไปอีก เราอยู่ในเรียกว่าrecession คือเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรง ถ้าคุณแค่ชนะเงินเฟ้อเนี่ย คุณก็ชนะทางด้านการเงินไปแล้ว 700%หรือ7เท่าอ่ะโอ้โห
เยอะมากๆ
ตอนนี้ก็เป็นข้อสรุปแล้วว่า เฮ้ย ถ้าฉันมีเงินก้อนหนึ่งนะแล้วไปลงทุนตรงไหนดีกว่า ปีแล้วทำไมน้องยูไม่บอกให้พี่บีไปซื้อบิตคอยน์เลย
ก็วันนี้นะคะก็ถ้าใครจำได้นะคะคราวที่แล้วเนี่ยเราอยู่กันที่ EP 8 ใช่ไหมคะวันนี้ก็เป็น EP ที่ 9 แล้วนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเก็บเงินนะคะก็คือจะเก็บเงินยังไงนะคะให้มันถูกที่ถูกเวลาเก็บยังไงก็รวยนะคะแล้วก็ Safe Haven คืออะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันใน EP นี้ค่ะ
อันดับแรกเลยต้องรู้จักกันว่าเฮ้ยไอ้ safe haven เนี่ยจริงๆมันคืออะไรนะ safe haven ก็เหมือนพี่เรียกว่าเป็นหลุมหลบภัยไหมน้องยู หลุมหลบภัยนะ
ปลอดภัยปลอดภัย
<laughs> หลุมหลบภัยอ่ะคราวนี้เนี่ยเราต้องมาดูภาพก่อนว่าไอ้หลุมหลบภัยตรงนี้เนี่ยมันทำไมต้องไปที่หลุมหลบภัยแสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ปลอดภัยอะไรมันมีเหตุการณ์ที่มันทำให้เกิดความไม่มั่นคงทำให้เกิดความไม่แน่นอนทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องหาที่ปลอดภัยไว้กับชีวิตของฉันซึ่งในที่นี้ก็คือพูดถึงสินทรัพย์เนาะพูดถึงเงินไว้เก็บเงินไว้ตรงไหนดีในการที่มันไม่เพราะสถานการณ์ที่มันผันผวนนะฮะนะโอเคมาพูดถึงประเด็นแรกกันก่อนเลย คือจะพูดถึงความเชื่อมั่นและความปลอดภัยกันก่อนนะเมื่อกี้พี่พูดถึงเรื่องของ Safe Haven ที่น้องยูพูดมนุษย์เราเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะวิ่งหาความปลอดภัยความมั่นคงอะไรที่รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราจับต้องได้เรายึดมั่นได้อันนี้คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์มนุษย์จะไม่ชอบอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันผันผวนมันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นเกินไปน่ากลัวเกินไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในทางการเงินเนี่ยเรามีความผันผวนบนโลกใบนี้มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางเศรษฐกิจทางภูมิศาสตร์ทางรัฐศาสตร์ ทางการทูตหรือแม้กระทั่งสงครามไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าฉันถือเงินสมมติว่าพี่อยู่รัสเซียแล้วตอนนี้รัสเซียกำลังรบกันยูเครนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเงินของฉันจะเป็นยังไงใช่ไหมเงินถูกฉันถูก sanction ไหมหรือว่าฉันจะเก็บเงินไว้ตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจมีแบงก์ล่มมี inflation มากมายเนี่ยเงินก็ระเหยไปหาอากาศเพราะพี่ผมเคยบอกแล้วว่าเงินเฟ้อเท่ากับคุณจนลงถูกไหม
ค่ะ
แล้วทำยังไงให้เงินทำให้มันเขาเรียกมูลค่าของเงินไม่ละลายหายเป็นอากาศเพราะว่าคุณเก็บเงินไว้ในแบงก์เนี่ยมูลค่าทางตัวเลขเท่าเดิมแต่มูลค่าที่ใช้จริงหรืออำนาจการจับจ่ายมันน้อยลงอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หัวข้อที่2นะครับที่วันนี้จะพูดหัวข้อที่2เนี่ยต้องมาดูว่าไอ้ทองกับคริปโตมันเริ่มต้นวันยังไงเดี๋ยวขอพูดถึงทองก่อน นะครับคือย้อนกลับไปในอดีตเลยเป็นพันๆปีเลยนะในยุคของ barter system เนี่ยคือคนก็คือเราไม่ใช่ทองเราไม่ใช่เงินไม่ใช่อะไรเลยก็เอาของมาแลกกันนะครับในยุคอดีตคนเอาไก่มาแลกหมูเอาเนื้อวัวไปแลกเครื่องนุ่งห่มนะเอาเนื้อไปแลกกันตามในยุคในเป็นพันปีเลยเนี่ยซึ่ง วิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องลากวัวทั้งตัวเลยเหรอไปแลกไอ้สิ่งทออาจจะเป็นไม้อาจจะเป็นแร่สักอย่างหนึ่งเนี่ยมันรู้สึกลำบากจังเลยเราขอเป็นอะไรที่เป็นพกพาง่ายขึ้นดีไหมวิวัฒนาการก็จะเปลี่ยนจากเอาของไปแลกเป็นหอย
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นแร่เงินไปมาก็ค่อยวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นทองแต่นั้นทองเนี่ยก็เคยเป็นสิ่งหนึ่งที่ไว้แลกเปลี่ยนกันนะครับสังคมมนุษย์เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคนก็รวมตัวกันพอรวมตัวเสร็จก็สร้างประเทศพอสร้างประเทศก็มีรัฐบาลของตัวเองใช่ไหมรัฐบาลของตัวเองเนี่ยก็มีการบอกว่าฉันใช้เงินแทนทองก็แล้วกัน เพราะว่าเงินมันเป็นอะไรที่เร็วขึ้นพกพาง่ายขึ้นมันปลอดภัยด้วยแล้วมันก็จะเข้าสู่ในยุคของอนาล็อกมาในปี 1945 ก็จบสงครามโลกครั้งที่2มันเป็นการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มแองโกลแซกซันกับประเทศมหาอำนาจที่นำโดยแกนเยอรมันมีญี่ปุ่นแล้วก็มีอิตาลีนะครับพอจบปุ๊บเนี่ยก็โลกในกลุ่มของมหาอำนาจโดยแกนนำคืออเมริกาเป็นผู้ชนะสงครามโลกครั้งที่2หลังจากชนะสงครามโลก2เนี่ยอเมริกาเนี่ยก็มีทองเนี่ยมากถึงประมาณ 61.7% ซึ่งมากเกินครึ่งค่อนโลกไปอีกเมื่อทองคำเนี่ยมันอยู่ที่อเมริกามากมายเต็มไปหมดเลยใช่ไหมในปี 1971 เนี่ยประธานาธิบดีของอเมริกาเนี่ยก็คือชื่อว่าริชาร์ดนิกสันเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยต่อไปนี้เนี่ยเราไม่ใช้ทองละเราจะใช้ US ดอลลาร์นะครับแทนทองไปเลยแล้วก็เป็น Reserve Fund ของโลกใบนี้ด้วย
We must protect the position of the American dollar as a pillar of monetary stability around the world.
คำถามคือมันมาแนวความคิดนี้มาจากไหนก็มาจากแนวความคิด ข้อที่หนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยถือทองเยอะที่สุดบนโลก ทองกว่าครึ่งค่อนโลกเนี่ยคือประมาณตีไปแค่ 62% เนี่ยอยู่ที่อเมริกาอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย US ดอลลาร์เนี่ยถูกค้ำประกันโดยทองเพราะว่าตอนนั้นทุกๆประเทศเนี่ยจะติดเงินได้ต้องค้ำประกันโดยทองครับในข้อที่2คือบอกว่าประเทศอเมริกาเนี่ยเราเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก GDP ก็สูงที่สุดในโลกดังนั้นเนี่ยรายได้ประชาชาติของคนในอเมริกันเนี่ยทั้งประเทศเลยเนี่ยทั้งอเมริกาเลยเนี่ยมันค้ำประกันตัว US ดอลลาร์อยู่แล้วแล้วข้อที่3คือเมื่อเป็น Reserve Fund หรือว่า US ดอลลาร์แทนเนี่ย Equity มันดีกว่าซึ่งมันจะเข้าสู่ในยุคของอนาล็อกเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วก็เข้าสู่ยุคดิจิตอลที่คนบอกว่าเอ้ยฉันเก็บเงินเพื่อเห็นแต่ตัวเลขในบัญชีธนาคารก็พอไม่ต้องมานั่งพกเหรียญพกอะไรให้มันดูวุ่นวายโดยแนวความคิดนี้เนี่ยก็ผ่านภายใต้เรื่องของ Bretton Woods Agreement นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักในชื่อของ IMF เป็นศูนย์กลางที่ช่วยเหลือประเทศที่มีปัญหาทางด้านการเงินเช่นเอาในประเทศไทยในยุคสมัยก่อนเนี่ยมีปัญหาเรื่องต้มยำกุ้งใช่ไหมอยากจะมากู้เงินก็มากู้ผ่าน IMF เนี่ยแหละนะทุกคนต้องมากู้ผ่าน IMF นั่นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ และก็ย้อนมาดูในรอบ 120 ปีที่ผ่านมามาดูกันซิว่าประเทศแต่ละประเทศมันมีทองกันยังไงบ้างอันนี้มาดูกันอันนี้ย้อนกลับไปประมาณปี 1900 นะทุกคนเริ่มต้นที่ศูนย์หมดเลยนะนับหนึ่งวิ่งพร้อมๆกันเลยนะ จะเห็นว่าอเมริกา ยุโรปหรือทุกๆประเทศเนี่ยจะมีทองเนี่ยคืออยู่ที่ศูนย์และไปดูที่ประมาณปี 2000 นะครับก็คือในช่วงที่อเมริกาเนี่ยเรียกว่าตั้งตัวเป็นพี่ใหญ่เลยแล้วกัน คือฉันเป็นแกนนำของโลกใบนี้ละเป็น reserve fund ทุกอย่างไป state เลยคืออเมริกาเนี่ยก็จะมีทองเยอะสูงถึงประมาณ 71.2%อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยอเมริกาก็จะเป็นแกนนำนะครับก็คืออันดับ 2 ก็คือรองมาโดยก็คือสหภาพยุโรปแล้วก็ตามด้วยญี่ปุ่น ตามมาด้วยจีน แล้วก็ที่แคนาดาเดี๋ยวมาดูคริปโตกันบ้างน้องอยู่
ค่ะ crypto นะคะสำหรับ Cryptocurrency นะคะก็เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะคะอย่างที่หลายๆคนรู้กันนะคะแล้วก็ crypto ตัวแรกเลยนะคะที่ถือกำเนิดขึ้นเนี่ยก็มีชื่อว่า Bitcoin นั่นเองนะคะแล้วก็ Bitcoin เนี่ยก็เกิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราชนะคะ2008นะคะจริงๆก็ไม่นานมานี้เองนะคะ
น้องใหม่น้องใหม่
ใช่ซึ่ง Bitcoin เนี่ยเขาจะมีลักษณะเฉพาะของเขานะคะแล้วก็เกิดขึ้นโดยโปรแกรมเมอร์อัจฉริยะนะคะซึ่งมีนามแฝงนะคะหรือนามสมมุติว่าซาโตชินากาโมโตะนะคะซึ่งบุคคลคนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครทราบนะคะว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วจากโลกใบนี้นะคะก็ยังไม่มีคนทราบที่บอกว่า Bitcoin เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะคะแล้วก็มีแค่21ล้านเหรียญเท่านั้นนะคะจะไม่มีจำนวนมากเพิ่มมากไปกว่านี้นะคะแล้วก็เป้าหมายนะคะที่มี Cryptocurrency เกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการจะสร้างนะคะประชาธิปไตยใหม่นะคะทางการเงินให้กับโลกใบนี้นะคะที่ไม่มีตัวกลางนะคะในการควบคุมมีการตรวจสอบได้อะค่ะก็คือเราสามารถที่จะเห็นรายการธุรกรรม transaction นะคะแล้วก็เพิ่มความโปร่งใสนั่นเองนะคะ
ก็มาดูข้อที่3บ้าง ไอ้ทองกับคริปโตมันทำอะไรกันได้บ้างวะคือทองเนี่ยจริงๆเนี่ย หลายๆคนอาจจะรู้หรือไม่รู้นะครับผมคือทองเนี่ยยังเอามาใช้ในองค์การของ Nanotech เรียกว่าพวกเซมิคอนดักเตอร์หรือพวกทำไมโครชิปคอมพิวเตอร์หรือว่าเทคโนโลยีระดับสูงพวกซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่ง iPhone เนี่ยก็จะมีเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์อยู่นั้นเยอะมากอันดับ2เรามาดูกันว่าทองมันทำนอกจากทำพวกเซมิคอนดักเตอร์ทำพวกไมโครชิปแล้วเนี่ยยังมาทำในองค์การอวกาศด้วยทำในเครื่องบินด้วย นะครับเพราะว่าจริงๆนั้นเนี่ยทองเนี่ยเป็นแร่ที่นำพลังงานเราเรียกว่าพาหะดียิ่งกว่าเงินดียิ่งกว่าทองแดงอย่างสายไฟเราทำแบบทองแดงใช่ไหมเพราะว่าทองไม่ไหวทองแพงพวกซูเปอร์ไฮเทคพวกนี้เนี่ยจะใช้ทองพวกเครื่องบินพวกยานอวกาศหรือ rocket นะครับ
ค่ะ
ก็มานี่มาดูอันที่3มั่งก็เอามาทำฟันด้วยน้องยู
อืม
ยิ้มที่เหลืองเลยนะ <laughs> อันนี้จะพวกมาเฟียพวกคนรวยเลยเขามาทำมาอุดฟันแล้ว
ฟันทอง
ก็แจ๋วไปเลยนะเอาทำในคราวนี้แหละนอกจากทางด้านการองค์การแพทย์เนี่ยก็ทองเนี่ยคนก็เป็นรู้จักอยู่แล้วพวกผู้หญิงเนาะมาเสริมสวยมาเป็นเครื่องประดับนะครับแล้วก็ในอย่างวงการกีฬาเนี่ยรางวัลโอลิมปิกนะเหรียญทองโอลิมปิกนี่คือทองจริงๆเลยนะก็ถือว่าทองเนี่ยเป็นของที่มีค่าและเป็นของที่ราคาสูงนะครับเอามาทำพวกรางวัลด้วย นะคราวนี้ทองก็มานั่นการลงทุนได้ด้วยนะก็รู้อยู่แล้วทองมันลงทุนทองแล้วขึ้นราคาขึ้นราคาลงเนี่ยคนที่เขาซื้อขายทองกันในทั้งร้านแล้วก็ซื้อทองในเรื่องของหุ้นหรือว่าในเรื่องของ หน่วยลงทุนเนี่ยก็จะรู้ตรงจุดนี้นะครับอ่ะ มาคริปโตกันมา
ค่ะทีนี้มาคริปโตบ้างนะคะว่าทำอะไรได้บ้างนะคะคริปโตเนี่ยก็ข้อแรกเลยนะคะก็คือสามารถใช้เป็นสื่อกลางนะคะในการแลกเปลี่ยนนะคะบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะจะทำให้สามารถตรวจสอบนะคะการทำธุรกรรมทางการเงินได้นะคะแล้วก็โปร่งใสด้วยนะคะเพราะว่าตรวจสอบได้นะคะแล้วก็ข้อที่2นะคะก็คือใช้เป็นระบบเก็บบันทึกข้อมูลบนบล็อกเชนได้นะคะแล้วตรงนี้เนี่ยแล้วก็อีกข้อนึงนะคะประโยชน์ของเขาเลยก็คือสามารถใช้แทนสกุลเงินของแต่ละประเทศได้นะคะอย่างเช่นประเทศจีนอย่างเงี้ยก็จะมีหยวนดิจิตอลนะคะหรือแม้แต่เมืองไทยของเราเองเนี่ยก็จะมีบาทดิจิตอลอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ
โอ้เจ๊งไปเลยนะ
ใช่แล้วก็ยังมีอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือใช้เพื่อการลงทุนนั่นเองนะคะเพราะอย่าง
วันนี้รู้อยู่แล้ว
ใช่เพราะอย่างที่บอกกันว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะในการที่จะลงทุนใน Cryptocurrency นะคะเพราะว่ามูลค่าของเขาเนี่ยยังสามารถเพิ่มไปได้อีกนะคะ
มาดูซิว่ามันผันผวนกันยังไงบ้างในทองกับคริปโตนะไอ้ราคาเนี่ยมันถูกกำหนดจากใคร ใครบอกมา จริงๆทั้งทองและคริปโตนะครับ
อืม
อันนี้จริงๆเนี่ยปัจจัยในการกำหนดราคาเนี่ยมากมายแต่ว่าผมจะสรุปออกมาประมาณ4หัวข้อนะอันดับแรกผมเรียกว่าความกลัวก่อน อย่างที่บอกไปว่ามนุษย์ต้องการความปลอดภัยความมั่นคงกับชีวิตการเงินและทรัพย์สินก็เช่นเดียวกันในเมื่อคุณเก็บเงินเอาไว้ในแบงก์แล้วรู้สึกว่าเงินเฟ้อนะละลายเงินคุณทิ้งนะหรือว่าคุณเก็บในเงินในสกุลหนึ่งแล้วประเทศที่คุณกำลังเก็บเงินในสกุลนั้นเนี่ยกำลังจะเกิดสงครามเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเงินก้อนนั้นของคุณนะหรือนโยบายรัฐอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เกิดจากความกลัวของตลาดความเปลี่ยนแปลงของยุทธศาสตร์ภูมิศาสตร์ทางด้านรัฐศาสตร์ทุกอย่างเลยไปถึงสงครามนะครับแล้วก็เรื่องของแนวความคิดของผู้นำชาติในแต่ละประเทศเนาะแล้วก็รวมถึง สิ่งที่เราเคยเชื่อมั่นเรียกว่าคำนี้แล้วกันสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเอาไปไว้ตรงนี้แล้วมันปลอดภัยอย่างเช่นสถาบันทางการเงินอย่างแบงก์อะไรเงี้ยปีนี้ก็โอ้โหฮัตพลิกมากๆเลยนะคือเป็นปีเราบอกผมเคยบอกไปแล้วว่าปีนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
อืม
เราอยู่ในเรียกว่าrecession คือเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็เนื่องจากเงินเฟ้อขนาดนี้เนี่ย พอมันมีการปรับดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้เกิดแบงก์ล้มในอเมริกาก็3แบงก์เข้าไปละอย่าง Silicon Valley แล้วก็ลามมาถึงยุโรปเลยก็อย่าง Credit Suisse นะมันทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มั่นใจในสถาบันทางการเงินเลยใช่ไหมน้องยู
ค่ะทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของนโยบายการเงินของรัฐนะคะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกันมากๆเลยนะคะเวลาดอกเบี้ยสูงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะก็คือดอกเบี้ยสูงเนี่ยง่ายๆเลยก็คือทองนะคะและก็คริปโตเนี่ยจะมีราคาสูงขึ้นตามเสมอนะคะเพราะอะไรเพราะว่า ลองคิดดูนะคะว่าเวลาดอกเบี้ยสูงเนี่ยก็หมายความว่าเวลาเรากู้เงินออกมาลงทุนอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเสียดอกเบี้ยเยอะเช่นกันนะคะดังนั้นก็จะทำให้คนเนี่ยไม่อยากจะกู้เงินนะคะจะไม่มีการนำไปลงทุนนะคะในเรื่องของธุรกิจนะคะแต่จะไปลงทุนในเรื่องของทองหรือว่าคริปโตนั่นเองนะคะส่วนอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือดอกเบี้ยต่ำนะคะถ้าเกิดว่าอัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ยก็แรงซื้อทองนะคะราคาทองราคาคริปโตเนี่ยก็จะต่ำไปด้วยนะคะเพราะว่าเวลาดอกเบี้ยต่ำเนี่ยถ้าเกิดว่ากู้เงินเนี่ยเอาไปลงทุนเนี่ยก็จะเสียดอกเบี้ยน้อยก็ดังนั้นก็กู้เงินไปลงทุนดีกว่านะคะดังนั้นหุ้นนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเติบโตมากกว่านะคะ
ก็จะบอกว่าเดี๋ยวหุ้นเนี่ยนะมันจะสวนทางกับทองกับคริปโตจะเรียกอย่างนั้นเนาะมันแปรผันตรงกันดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเอาเงินไปเก็บในจุดที่มันถูกต้องถูกเวลาถูกที่เนี่ยมูลค่าเงินของคุณเนี่ยนอกจากมันจะปกป้องแล้วมันก็ชนะเงินเฟ้อเนาะผมบอกกันแล้วว่าถ้าคุณแค่ชนะเงินเฟ้อเนี่ยคุณก็ชนะทางด้านการเงินไปแล้วปัจจัยข้อที่3มันน้องอยู่ก็คือ
ใช่
US ดอลลาร์อันนี้ผมบอกไปว่าดอลลาร์ตอนนี้ก็ตีตัวเป็นเรียกว่า พี่ใหญ่ของโลกใบนี้ไปเรียบร้อยแล้วหลังจากชนะสงครามโลกก็ทำระบบ SWIFT ทำระบบ ค้าขายดอลลาร์จากน้ำมันนะฮะแล้วก็ดอลลาร์เนี่ยก็เป็น reserve fund ก็คือเป็นกระแสเงินกลางของโลกนะครับเป็นเงินกลางของโลกเลย คราวนี้เนี่ยพอดอลลาร์เริ่มเกิดความผันผวนเกิดขึ้นเนี่ยทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มั่นใจจะถือดอลลาร์แล้วถือดอลลาร์ไปแล้วจะล้มไหมดอลลาร์ฉันจะเป็นจะระเหยไปในอากาศหรือเปล่าคนก็ไปถือสินทรัพย์ที่ไม่มีกระแสเงินสดในตัวเพราะว่าถ้าผมไปถือหยวนจีนถ้าจีนเป็นอะไรก็ไม่ดีผมไปถือไทยบาทไทยบาทเกิดอะไรขึ้นอย่างตอนนี้มันมีเรื่องการเมืองใช่ไหม เรื่องตั้งตลาดหุ้นไทยก็ล้มแล้วอะไรเริ่มลดลงมาละเฮ้ยทำยังไงดี <laughs> เขาก็ถือไอ้คริปโตดีกว่าถือบิตคอยน์เลยไปถือทองเพราะว่าเขามีมูลค่าของในตัวเขาเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเขามาดูอันที่สี่
Demand supply ใช่ไหมคะทีนี้ก็ถ้าเป็นทองเนี่ยแน่นอนว่าช่วงที่ demand ของทองเนี่ยสูงๆเลยก็ต้องเป็นช่วงตรุษจีนถูกไหมคะ
โอ้ใช่เลย
อ่ะ ร้านทองเนี่ยคือคนจะแน่นคิวจะยาวมาก
คึกคืนมากๆพี่ไปดูสถิติเนี่ยเอาตอนในช่วงตรุษจีนเนี่ยโอ้700%เลยนะเจ็ดเท่าอ่ะโอ้โห
เยอะมากๆใช่ตอนทองเนี่ยมันสูงเพราะช่วงตรุษจีนใช่ไหมคะซึ่งตรงเนี้ย
ขายไม่ทันเลย
Cryptocurrency เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อ EP ที่แล้วว่า ก็ปีหน้านะคะประมาณเดือนเมษาเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ Bitcoin halving เนี่ยดังนั้นเนี่ย supply ของ Bitcoin เนี่ยก็จะน้อยลงนะคะตรงเนี้ย demand ก็จะขึ้นสูงราคาก็จะขึ้นสูงตามด้วย
ใช่ใช่ คราวนี้ไปดูหัวข้อที่5ซื้อได้จากที่ไหนบ้างจะมาทองกันก่อนนะซื้อทองได้ที่ไหนอันดับแรกเลยก็แบบคลาสสิกมากเลยตั้งแต่รุ่นคุณพ่อพี่เลยนะไปร้านทองเลยบุกไปร้านทองเลยแล้วไปซื้อทองง่ายดี
ค่ะ
นะคือในเมืองไทยเนี่ยก็เต็มไปหมดแหละนะไม่ต้องไปถึงเยาวราชหรอกห้างสรรพสินค้าก็มีร้านทองเต็มไปหมดเลยใช่ไหมอย่างใน UK จริงๆก็มีร้านทองเยอะนะครับทองแล้วไปดูถ้าเป็นในลอนดอนเนี่ยพี่ผมที่รู้ก็ตรง Sassy Lane นะครับอันนี้ลองไปดูอันนี้พอยได้มีร้านทองเต็มไปหมดเลยคือทองเนี่ยมันอยู่ที่จุดประสงค์ของคุณถ้าคุณเดินไปซื้อเพื่อความสวยงามก็ไปซื้อได้แต่ว่าถ้าจะคุณจะซื้อเพื่อการลงทุนนะครับไปร้านทองซื้อทองแท่งอย่าไปซื้อทองรูปพรรณ
อ้าว
เพราะทองรูปพรรณจะมีค่ากำเนิดมันก็คือค่าแกะสลักหรือค่าลายของช่างที่เขา on top ขึ้นมานะฮะแต่น้องทองแท่งเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยถ้าเก็บเป็นทองแท่งเลยที่มูลค่าเพราะวันที่2อ่ะอันนี้ทางอ้อมก็ไปซื้อหุ้นทองซะเลยนะคุณไปดูได้ถ้าคนที่เล่นหุ้นนะหรือไปซื้อที่กองทุนหุ้นเนี่ยก็จะไปซื้อผ่านตลาด feed fund อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันจะเป็นกองทุนต่างประเทศจริงๆแล้วถ้าเป็นหุ้นของทองเนี่ยอันนี้ผมให้เป็นตัวโค้ดก็คือ GLD นะครับผมซึ่งตรงนี้มันจะเป็น หุ้นทองตรงๆเลยนะครับผมซึ่งอยู่ในอเมริกานะซื้อคริปโตได้ตรงไหนบ้างนะ
ค่ะคริปโตนะคะก็เราสามารถซื้อ Cryptocurrency นะคะได้ผ่านโบรกเกอร์นั่นเองนะคะก็อย่างที่เมืองไทยก็จะมี Bitkub นะคะที่อย่างในเมืองนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือในอังกฤษเนี่ยก็จะมี Coinbase หรือ Binance นั่นเองนะคะที่ดังๆแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะคะในการซื้อขายเราสามารถซื้อแบบ peer to peer ได้นะคะก็คือสามารถซื้อกันเองนะคะโดยอยู่ที่ความพอใจเลยนะคะในเรื่องของราคาถ้าเราตกลงกันได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันเองได้ในแบบ peer to peer นั่นเองค่ะ
อันนี้แบบอารมณ์แบบหมาเหมือนหมายื่นแมวเลยนะไม่ต้องมีกระดานเทรดเลยนะครับอันนี้ก็คือไม่ต้องมีโบรกเกอร์ตรงกลางเลย
อ่าใช่ ใช่ไม่ต้องมีตัวกลาง ค่ะ
นะ มาพูดถึงการเติบโตและผลตอบแทนบ้างไอ้ safe haven เนี่ยมันนอกจากจะปลอดภัยแล้วนะมันไม่มีกระแสเงินสดในตัวนะช่วงเศรษฐกิจมันไม่ดีความมันไม่มั่นคงของเศรษฐกิจของการเงินเนี่ยแล้วมันให้คุณค่ามันให้ value เพิ่มหรือไหมมันเหมาะกับการลงทุนไหมก็มาดูกันนะนี่ผมก็ทำ research มาประมาณ10ปีอันนี้ผมตีไป10ปีนะครับผมเอาทองก่อนมาชนกับหุ้นเลยแล้วก็มาดูเป็นกองทุนดัชนีดังๆที่ทุกคนรู้จักก็คือ S&P 500 นะครับ คือในรอบ10ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าทองเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆประมาณ 5.4% ในขณะที่กองทุนดัชนีหรือว่า S&P 500 ของอเมริกาเนี่ยก็จะเติบโตอยู่ที่ 13.6% ในช่วง10ปีที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เป็นข้อสรุปแล้วว่าเฮ้ยถ้าฉันมีเงินก้อนหนึ่งนะแล้วไปลงทุนตรงไหนดีกว่ากันระหว่างทองกับหุ้นอันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับก็ลองดูได้ในรอบ10ปีแล้วก็ลองมาดูอีกอันหนึ่งละน้องอยู่บิตคอยอันนี้ผมคืออย่างที่บอกนะคริปโตก็มีหลายตัวมาก
เอาเหรียญแม่เลยแล้วกัน
คือเหรียญนี้ก็มาชนกับหุ้นบ้างนะคือจริงๆเนี่ยคือคริปโตเนี่ยอายุยังไม่เยอะแต่ว่ามาดูว่าบิตคอยเนี่ยในช่วง10ปีเนี่ยมัน peak ไปถึงหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคือหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์นี่มันโหดมากเลยเป็นร้อยเท่าเลยนะอยู่นะ แล้วก็ถ้ามาดูหุ้นนี่ก็ดูกระป๋อยลอยไปเลย ทำไมจริงๆเมื่อ7 ปีแล้วทำไมน้องยูไม่บอกให้พี่บีพี่บีไปซื้อบิตคอยเลยเดี๋ยวขายบ้านไปซื้อเลย <laughs> แต่วันนี้รวยเลยขายบ้านไปรวยไปซื้อเลยนะครับคราวนี้ก็มาดูกันแบบ3ตัวเลยเอาแบบหมัดต่อหมัด10
ขายบ้าน
ปี3ตัวมาเจอหน้ากันนะครับก็จะรู้ว่าถ้าฉันมีเงินเนี่ยใน10 ปีที่แล้วเนี่ย แล้วฉันก็ลงทุนไปจะเห็นว่าทองเนี่ยเขาโตมา 5.4 ในขณะที่หุ้นนะครับหรือว่ากองทุนดัชนีของ S&P 500 ที่อเมริกาเนี่ยก็อยู่ที่ 13.6 แล้วก็บิตคอยน์เนี่ยประมาณ 10,000%นะจริงๆบิตคอยน์เนี่ยพี่เคยดูนะมันเคยขึ้นสูงสุดถึง 20,000%มา200เท่าเลยแต่ว่ามันก็มีเรื่อง drop off ลงมาในช่วงนี้เนาะก็มาสรุปกันแล้วเราลังอยู่สุดท้ายนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะ การลงทุนนะครับมันไม่มีสูตรตายตัวผมเคยพูดไปแล้วใช่ไหม มันเป็นอะไรที่ flexible มากเลยนะมันอยู่ที่จังหวะมันอยู่ที่โอกาสมันไม่เคยมีพระเอกอย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันไม่มีพระเอกที่คงทนถาวรและมันไม่มีผู้ร้ายที่จีรัง นะมันอยู่ที่น้ำทะเลน้ำขึ้นจุดหนึ่งแล้วไปน้ำตกจุดหนึ่งดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยน้ำตกอาจจะตกที่ฝั่งหุ้นเพราะว่าโอ้ ดอกเบี้ยก็สูงใช่ไหมมีภาวะสงครามด้วยมีเศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วย recession ด้วยอะไรด้วยคนก็จะไปฮือที่ทองแต่คำถามคือทองหรือลงทุนที่คริปโตเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มโตกลับมาแล้ว คือจะโตได้เมื่อไหร่จังหวะไหนที่คุณควรตัดออกตรงนี้ต้องดูนะฮะแล้วก็บางคนก็บอกว่าเอ้ยฉันต้องเรียนรู้ทั้งหมดเลยเหรอมันไม่จำเป็นถ้าคุณเชี่ยวชาญตลาดใดตลาดหนึ่งให้ยึดตลาดนั้นไว้ถ้าคุณไปลงทุนหรือไปทำตลาดอื่นที่ไม่มีความชำนาญไม่มีความรู้
อืม
นั่นคือความเสี่ยงจะมาเมื่อความเสี่ยงเข้ามาโอกาสเจ๊งก็สูงตามนะครับผม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ